สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะ หัวข้อในวันนี้อุ้มจะมาสอนวิธีการเพิ่มไลค์ ไอ จี บัญชีคนต่างชาติค่ะ หากใครอยากรู้นะคะว่าวิธีการทำเนี่ยทำยังไง อย่าพลาดคลิปนี้เลยค่ะ เพราะว่าอุ้มจะมาสอนวิธีทำตั้งแต่ต้นจนจบ การปั๊มไลค์ ไอ จี เนี่ยไม่ใช้รหัสในการทำนะคะ ไม่ต้องกลัวเรื่อง Account โดนแบนเลยค่ะ ที่สำคัญยอดขึ้นจริงไม่จกตารอยอดไม่นานด้วยค่ะ หากใครอยากรู้ว่าอุ้มพูดจริงไหมไปดูในคลิปนี้กันเลยค่ะ
เริ่มจากนะคะไป add เพื่อนกันก่อนที่โปรแกรม ไลน์ นะคะ ไปตรงกดเพิ่มเพื่อนนะคะ แล้วก็พิมพ์ ไอ ดี ไลน์ ทางด้านซ้ายมือที่อุ้มขึ้นให้ดูได้เลยนะคะ จะเป็นบริการจากทางร้าน Follow ไทยค่ะ ทางร้านนะคะจะมีบริการให้เลือกสองแบบคือ หนึ่ง ไลค์คนไทย ไลค์คนไทยเนี่ยจะเน้นความเนียน แบบที่สองนะคะ ไลค์ต่างชาติ อันนี้นะคะจะเน้นปริมาณค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ อุ้มจะเลือกบริการของคนต่างชาติเนาะ เพราะว่าอุ้มเน้นปริมาณค่ะวันนี้ แล้วก็จะซื้อ หนึ่งพัน ไลค์ค่ะ มาดูในส่วนของราคานะคะ อันนี้เป็นโปรไลค์ ไอ จี เนาะ เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย ไลค์นะคะ ราคา สี่สิบเก้า บาทนะคะ อย่างที่บอกวันนี้อุ้มซื้อ หนึ่งพัน ไลค์นะคะ ก็จะราคา สองร้อยเก้าสิบ แถมได้ฟรีอีก หนึ่งร้อย ไลค์ค่ะ คุ้มมากๆนะคะ โปรนี้ ในส่วนของขั้นตอนการโอนเงินเนาะ แอดมินก็จะส่งรูปภาพนี้มานะคะ เป็นรูปภาพ คิว อาร์ code เนาะ ให้เราเอาภาพนี้ไปสแกนจ่ายในแอปธนาคารของเราได้เลยนะคะ โอนเงินแล้วก็แจ้งสลิปได้เลยเนาะ แอดมินจะได้เริ่มงานให้เราทันทีเลยค่ะ ขั้นตอนนี้อุ้มจะมาสอนวิธีการคัดลอกลิงก์รูปภาพส่งให้แอดมินเนาะ ทำตามอุ้มได้เลยนะ ตามลูกศรได้เลยค่ะ พอยอดเริ่มขึ้นนะคะ ก็จะมี noti แจ้งเตือนแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ สังเกตเลยนะคะ ว่ายอดเนี่ยค่อยๆทยอยขึ้นนะคะ เนียนๆไม่โป๊ะค่ะ ก่อนปั๊มไลค์นะคะ ยอดอุ้มมีอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด เนาะ ตอนนี้ยอดทยอยขึ้นไปที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แล้วนะคะ เพื่อนๆ อุ้มจะ refresh หน้าจอแบบ real time นะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตยอดที่ขยับขึ้นนะคะ แล้วยอดก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ ขอบอกเลยว่ายอดเนี่ยขึ้นเนียนๆเลยค่ะเพื่อนๆ ร้านนี้เนี่ยเขาไม่ได้โฆษณาเกินจริงเลยนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้ความจริงแล้วนะคะ ยอดใกล้ครบ หนึ่งพัน ไลค์แล้วค่ะ เดี๋ยวอุ้มก็จะ refresh หน้าจอแบบเรื่อยๆเลยนะคะตอนนี้ยอดก็อีกนิดเดียวนะคะ จะครบแล้วนะคะ ที่เราซื้อไป หนึ่งพัน เนาะ และตอนนี้ก็ครบแล้วนะคะ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า ไลค์ค่ะ พอยอดขึ้นครบนะคะ แอดมินก็จะส่งงานให้เราแบบนี้ด้วยนะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการสอนเพิ่มไลค์ ไอ จี บัญชีคนต่างชาติค่ะ หากใครสนใจอย่ารอช้าเนาะสามารถทักไปหาแอดมินได้เลยที่ไลน์ไซน์ปั๊ม follow เดี๋ยวอุ้มเนี่ยจะขึ้นไลน์แอดนะคะ ไว้ให้ตรงนี้ เพื่อนๆสามารถแอดตามกันไปได้เลยค่ะ ร้านนี้เปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญนะคะ จะเห็นได้ว่ายอดขึ้นจริงไม่จกตา ดังนั้นเนี่ยคำเคลมจากร้านที่ว่ายอดขึ้นจริงภายในหนึ่งนาทีเนี่ยไม่เกินจริงนะคะ เป็นเรื่องจริงค่ะ เอาละค่ะ อุ้มหวังว่าคลิปนี้นะคะ จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆหลายๆคนที่กำลังมองหาวิธีการปั๊มไลค์ ไอ จี นะคะ ในส่วนของวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย